武王伐纣-พระเจ้าอู่หวังปราบพระเจ้าโจ้ว 汤伐夏，国号商，六百载，至纣王。生死帝王จักรพรรดิ จั่วเหวยในฐานะที่เป็น ปู้ลั่ว ชนเผ่า เชิงลี่ ชัยชนะ เจียวเฮิ่ง หยิ่งผยอง ท่านถู โลภ กงเตี้ยน พระราชวัง เจี้ยนเจี้ยน ค่อยๆ ยี่ หยก เหวยฉือ บำรุงรักษา เสียงเล่อ ความพึงพอใจ ฟู่ชุ่ย ภาษี ฝานข้าง ต้านทาน ขู่ฉิง การทรมาน เจิ้นยา ปราบปราม เฉียงโพ่ บังคับ ฉานเหริน โหดร้าย เป้าจุน ทรราช ฉานซี มณฑลส่านซี โจวเหวิน พระเจ้าโจวเหวิน ฮวงหยิน ลุ่มหลงในสุรานารี โจวอู่ พระเจ้าโจวอู่ ฝา ปราบ ปูตุ้ย กองทหาร ตุ้ยอู่ กองกำลัง เหอหนาน มณฑลเหอหนาน หนูลี่ ทาส อู่จ้วง อาวุธ จ้านโต้ ทำสงคราม สู้รบ โถเสียง ยอมจำนน จื่อชา ฆ่าตัวตาย ฉูสื่อ ประหารชีวิต เมี่ยหวัง ล่มสลาย เจี้ยนลี่ สถาปนา 商朝有最后一个帝王叫纣，他刚登上帝王之位时，还是很有作为的。与东方的部落作战，取得了一系列胜利。但渐渐的，他变得骄横起来，贪图享乐。他下令扩建都城，修造了华丽的宫殿和花园，过着穷奢极欲的生活。吃饭用的筷子是用象牙做的，酒杯则是玉做的。
酒倾倒在一个大池子里，悬挂起来的肉看上去像一片树林。要求各个地方献美女，对宠爱的美女。他言听计从，答应他们的一切不合理要求。กษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์ชางคือพระเจ้าโจ้ ในช่วงแรกที่ขึ้นครองราชย์ พระองค์เป็นกษัตริย์ที่ดี ประกอบพระราชกรณียกิจมาก ทั้งยังมีชัยในการทำศึกกับชนเผ่าทางด้านตะวันออกหลายครั้ง แต่เมื่อเวลาผ่านไป พระเจ้าโจ้ก็ลำพองตน ชอบใช้อำนาจบาตรใหญ่ ละโมบ และสนใจแต่เรื่องเสวยสุขส่วนพระองค์ พระเจ้าโจ้รับสั่งให้ขยายขนาดเมืองหลวง สร้างพระราชวัง ตลอดจนสวนดอกไม้อันวิจิตรงดงาม พระองค์ใช้ชีวิตอย่างหรูหราฟุ่มเฟือย ตะเกียบทำจากงาช้าง ส่วนจอกสุรานั้นทำจากหยก พระองค์รับสั่งให้เทสุราลงในสระขนาดใหญ่ ส่วนชิ้นเนื้อที่รับสั่งให้แขวนไว้นั้นก็มีมากมายราวกับผืนป่า นอกจากนี้พระเจ้าโจ้ยังให้ทุกแว่นแคว้นถวายสาวงามแด่พระองค์ พระเจ้าโจ้เชื่อฟังคำพูดของเหล่าสาวงามที่โปรดปราน ทั้งยังรับปากทำตามคำขอต่างๆที่ไม่สมเหตุสมผลของพวกนางด้วย
为了维持自己的享乐生活，纣王向人民征收很重的赋税，人民对他越来越不满，人们起来反抗，纣王就以酷刑来镇压。他发明了一种叫炮烙的酷刑，把铜柱放在火上烧红，强迫犯人在铜柱上行走。犯人站立不住，就掉到火里烧死。大臣们规劝他，他或者不理会，或者将其处死。他的叔叔比干规劝他，他定残忍地挖出了比干的心。他的哥哥则逃走了。就这样，商纣王变成了中国历史上有名的暴君。พระเจ้าโจ้วขูดรีดภาษีจากราษฎรเพื่อให้ตนเองได้เสวยสุขตามต้องการ นับวันราษฎรก็ยิ่งไม่พอใจพระองค์มากขึ้น เมื่อมีราษฎรลุกขึ้นต่อต้าน พระเจ้าโจ้วก็จะปราบปรามผู้ต่อต้านด้วยโทษทัณฑ์อันทารุณ พระองค์คิดวิธีการลงทัณฑ์ที่เรียกว่าเผาเก๋อขึ้น วิธีการดังกล่าวเป็นการลงทัณฑ์โดยการวางเสาทองสัมฤทธิ์ไว้บนกองไฟ เมื่อเปลวไฟเผาเสาทองสัมฤทธิ์จนแดง จึงบังคับให้นักโทษเดินไปมาบนเสาทองสัมฤทธิ์นั้น เมื่อนักโทษยืนไม่อยู่ก็จะตกลงไปในกองไฟและถูกเผาตายทั้งเป็น ครั้นเมื่อขุนนางใหญ่ทูลเตือน พระเจ้าโจ้วก็ไม่สนพระทัย หรือไม่ก็ประหารชีวิตขุนนางนั้นเสีย เมื่อปี่กันซึ่งเป็นพระปิตุลาหรืออาทูลเตือน พระเจ้าโจ้วก็ไม่พอพระทัย และสั่งลงโทษพระปิตุลาด้วยการควักหัวใจออกมาอย่างโหดเหี้ยม แม้กระทั่งพระเชษฐาของพระองค์ก็ยังทรงหนีไป ด้วยเหตุนี้ พระเจ้าโจ้วแห่งราชวงศ์ชาง จึงถูกประณามว่าเป็นทรราชที่มีชื่อเสียงพระองค์หนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์จีน
与此同时，商的属国周则强大起来。周本来是个小国，在现在的陕西省。周文王死后，他的儿子周武王继承王位。武王看到商纣王如此荒淫无道，就准备讨伐商纣。再加上周公旦等人的辅佐和帮助下，周国实行有利于人民的制度，变得日益强大。后来，周武王看到时机成熟了，就率领几万精锐部队向商的都城进发。一路上，他联合了许多同样对商纣王的统治不满的部族，队伍更加庞大。周武王向人们指出纣王的各种罪恶，动员大家一起推翻其统治。这支联军很快推进到了距离商的都城不远的一个叫摩耶的地方，在现在的河南省息县。
ขณะเดียวกันแคว้นโจวซึ่งเป็นเมืองขึ้นของราชวงศ์ชางก็เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ เดิมทีโจวเป็นแคว้นขนาดเล็กที่ตั้งอยู่ที่บริเวณมณฑลส่านซีในปัจจุบัน เมื่อพระเจ้าโจวเหวินหวังสิ้นพระชนม์ พระเจ้าโจวอู่หวังพระโอรสก็ได้ขึ้นครองราชย์ต่อ พระเจ้าโจวอู่หวังทรงเห็นว่าพระเจ้าโจ้วแห่งราชวงศ์ชางลุ่มหลงในสุรานารี จึงใช้โอกาสนี้ตระเตรียมกองทัพเพื่อปราบพระเจ้าโจ้ว ภายใต้การบริหารงานของเจียงช่าง และโจวกงตั้น ตลอดจนขุนนางใหญ่คนอื่นๆ แคว้นโจวปกครองด้วยระบบต่างๆ ที่เอื้อประโยชน์ต่อราษฎร ส่งผลให้แคว้นโจวเข้มแข็งขึ้นตามลำดับ ต่อมาเมื่อพระเจ้าโจวอู่หวังเห็นว่าโอกาสสุกงอมแล้ว จึงนำกองทัพที่มีกำลังพลหลายหมื่นนายมุ่งหน้าไปยังเมืองหลวงของราชวงศ์ชาง ระหว่างทางที่เดินทัพไปยังอาณาจักรชาง กองทัพของพระองค์ได้ผนวชเข้ากับกองทัพกำลังของชนเผ่าต่างๆ มากมายที่ไม่พอใจกับการปกครองของพระเจ้าโจ้ว จนกลายเป็นกองทัพขนาดใหญ่ พระเจ้าโจวอู่หวังชี้ให้คนทั้งหลายเห็นถึงโทษทัณฑ์ของพระเจ้าโจ้ว เพื่อปลุกระดมมวลชนให้ล้มล้างการปกครองของพระเจ้าโจ้ว กองพันธมิตรที่นำโดยพระเจ้าโจวอู่หวังบุกไปถึงทุ่งหมูเหยียน บริเวณอำเภอฉี มณฑลเหอหนานในปัจจุบัน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเมืองหลวงของราชวงศ์ชางในระยะเวลาอันรวดเร็ว
当时，商朝的军队主力远在东方作战，无法赶回来。纣王没有办法，只好将大批奴隶领食物装起来，命令他们到牧野与周军决战。但这些奴隶连饭都吃不饱，怎么能有战斗力呢？况且他们很恨纣王，于是奴隶大军就投降了纣王，反过来帮助周军进攻纣王。纣王逃到宫中高高的楼台上，无路可退，只好放火自杀了。也有人说，他是被周武王捉住处死了。商朝就这样灭亡了。周武王建立的周朝前幺零四六到前二五六，成为中国历史上存在时间较长的王朝。
ขณะนั้นกองกำลังหลักของราชวงศ์ซังกำลังทำสงครามอยู่ด้านตะวันออก ซึ่งอยู่ไกลออกไป ไม่สามารถยกทัพกลับมาได้ทัน พระเจ้าโจ้วจึงหมดหนทางและทำได้เพียงสั่งให้ทาสทั้งหลายจับอาวุธขึ้นต่อสู้กับกองทัพโจวที่ทุ่งมู่เหย่ แต่ว่าบรรดาทาสเหล่านี้ต่างอดอยากไม่มีข้าวพอกินอิ่มท้อง แล้วอย่างนี้จะมีแรงไปสู้รบกับใครเล่า ซ้ำร้ายบรรดาทาสยังเคียดแค้นพระเจ้าโจ้ว พวกเขาจึงยอมจำนนต่อพระเจ้าโจวอู่หวัง แล้วหันมาช่วยกองทัพโจวโจมตีพระเจ้าโจ้ว บางตำนานเล่าว่าพระเจ้าโจ้วหนีข้าศึกขึ้นไปบนหอสูงภายในวัง เมื่อไม่มีทางหนีต่อจึงจุดไฟเผาตัวตาย บ้างก็ว่าพระองค์ถูกพระเจ้าโจวอู่หวังจับได้และถูกประหารชีวิตในที่สุด ราชวงศ์ซังต้องล่มสลายด้วยเหตุนี้ ต่อมาพระเจ้าโจวอู่หวังจึงสถาปนาราชวงศ์โจว ปี หนึ่งพันสี่สิบหก ถึงปี สองร้อยห้าสิบหก ก่อนคริสตกาล ซึ่งเป็นราชวงศ์ที่ครองอำนาจยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์จีน